โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้เป็นเวลา6ทุ่มก็มีกิจกรรมอัปเดตก็มากันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เสียตังค์กันอีกแล้วได้ทุกวี่ทุกวันเลยเชียร์ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมของปืนเวกเตอร์นั่นเองฮะแล้วก็ในส่วนของ MAG 7 นะครับผมก็เข้าตู้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงนะครับผมแล้วเราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมไปเลยฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตากิจกรรมกันแล้วนะครับผมก็ปืนใหม่ใส่เต็มแม็กนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าก็คือกิจกรรม สุ่มหาโทเค็นนั่นเองนะฮะก็คือถ้าเราได้ครบ5โทเค็นเราก็จะรับปืนในส่วนของ เวกเตอร์กระบอกใหม่นั่นเองนะฮะก็คือบวกในส่วนของระยะเนาะระยะ2 magazine 1นะฮะแล้วก็ลบในส่วนความแม่นยำแล้วก็มีในส่วนของ MAG 7นะครับบวกระยะ1ฮะแล้วก็ magazine 1นั่นเองนะครับผมเป็น skin ของFree Fire World Series นั่นเองนะครับก็คือเป็น skin ของงานแข่งนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นั่นเองแล้วก็มีส่วนของ Airboard นั่นเองนะฮะสวยเลยทุกคน โคตรเท่โคตรเฟี้ยวแล้วก็มาดูในส่วนของของรางวัลกันบ้างฮะก็มีในส่วนของ Ice Wall อันนี้กลับมาแล้วนะครับผม Ice Wall สีม่วงเนาะแต่ว่าพี่มีหมดแล้วแล้วก็ท่าเตะบอลนะฮะ ในส่วนของ skin แพนกวินนะครับแต่ว่า skin แพนกวินก็มีขายแล้วพี่ว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องสุ่มอะไร เอาอยู่ละซึ่งพี่มีแล้วล่ะทุกคนแล้วก็มีในส่วนของตัว diamond EVO แล้วก็บัตรปืนนั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้แต่เราจะมาสุ่มเอาลูกแก้วโทเค็นในตำนานนั่นเองนะครับให้ครบ5เหรียญนั่นเองนะทุกคนนะโอเค5ครั้ง100 5 1ครั้ง25เพชรเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะสุ่ม5ครั้ง100เพชรไปเลยครับผมโอเคฮะตอนนี้เรามีทั้งหมด 3,720 เพชรนะฮะเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันเลยครับผมว่าเราจะเสียทั้งหมดกี่เพชรเกลือหรือเปล่านะครับผมไปเลยฮะ มาครับ100แรกครับ เฮ้ยได้เหรอเฮ้ยเกินเฮ้ย โอ้ เฮ้ย2ลูกเลยเหรอทุกคนเวอร์เกินดวงดีจัดว่ะสำหรับใครที่แบบว่าเกลือนะครับก็สามารถเอามาย่อยตรงนี้ได้นั่นเองฮะกด3อันก็สามารถ หมุนได้1ครั้งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนะเฮ้ย2ครั้งเหรอ1ครั้งไม่ใช่เหรอ1ครั้งเนี่ย1ครั้งแต่มันทำไมมันบอก2ครั้งวะไม่รู้เหมือนกันก็ได้1ครั้งนะทุกคน3อันต่อ1ครั้งสำหรับใครที่แบบว่าเกลืออะไรอย่างงี้เนาะโอเคฮะ100แรกเราได้2โทเค็นเลยครับอีก3โทเค็นฮะ200ฮะไปครับ โอ้ไม่ได้รอบเนี้ย ไม่ได้เลยฮะ200นะฮะ เดี๋ยวเราปิดเลยฮะเนี่ย300ครับไปฮะ โอ้ไม่ได้ฮะ400ฮะ โอ้โหได้ส่วนของไอวอลมาแต่ว่าเรามีแล้วไอวอลเรียกว่าได้ง่ายอยู่นะครับ400แล้วใช่ไหมทุกคน ต่อไป500เพชรครับผม โอ้โห โคตรเกลือมันให้เราได้ใจหรือเปล่า500แล้วอะ600ทุกคน โอ้โห600ไม่ได้700ฮะ เอ้ยได้อีกแล้ว700ได้มาแล้วครับผมอีก1โทเค็นนั่นเองนะฮะ700เพชรครับผม800เพชรฮะ ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โห ไม่ได้ทุกคน800ละ900เพชรฮะจัดมา ฮึบโอ้โห 1,000 เพชรครับ มาฮะโอ้โห 1,000 เพชรไม่ได้ทุกคนโอเคเราทำการย่อยให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าเผื่อใครแบบว่าไม่ย่อยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องเสียเพชรเพิ่มอีกเยอะนั่นเองแล้วก็เอาของที่เราต้องการนะครับผม ก็เมื่อเราเลือกของทั้งหมดเรียบร้อยครับแล้วก็ส่งไปในห้องแต่งตัวนะฮะนี่ฮะ ส่งไปให้หมดนะครับผมก็พอส่งไปห้องแต่งตัวฮะไอของที่เราแบบว่าไม่เอาเงี้ยเราก็แบบเลือกเลยฮะแล้วก็หมุนใหม่นั่นเองนะครับผมไปฮะ หมุนเลยฮะ เฮ้ยต้องมาแล้วป่ะ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยไม่ได้เลยเวอร์เกิน หมุนต่อฮะหมุนต่อฮะโอ้โหไม่ได้เลยทุกคน ส่งไปฮะส่งตัวปืนไปแล้วหมุนต่อครับทุกคนฮะ โอ้โหไม่ได้อ่ะโอ้โหทุกคนเวอร์เกินทุกคนหมดไปประมาณ 1,000 เพชรแล้วนะครับแล้วเราย่อยแล้วเราก็ยังไม่ได้นะครับผมต่อมาฮะ 1,100 เพชรครับไปฮะ โอ้โห 1,200 ฮะ โอ้โห โคตรเกลือ 1,300 ฮะเอ้ย 1,300 ได้แล้วอีกอันนึง 1,400 ฮะ 1,500 ฮะโอ้โห 1,500 ก็ยังไม่ได้หรอ เกลือเกินไปหรือเปล่าเราก็ทำการย่อยเหมือนเดิมนะฮะ ส่งไปห้องแต่งตัวครับอะไรที่เราเอาเนาะโอเคฮะต่อฮะ ฮึบ โอ้โหไม่ได้ทุกคนเกินไปหรือเปล่าฮึบ โอ้โห ฮึบโอ้โห เกินไปหรือเปล่า GM อีกอันเดียวเองอ่ะ 1,500 1,600 ฮะ โอ้โห 1,700 ฮะโอ้โห 1,800 ครับโอ้โห 1,900 2,000 โอ้ ไม่ได้เลยเกินไปหรือเปล่าจี 2,000 เพชรแล้วนะ ส่งไปห้องแต่งตัวฮะ โอเคฮะเรามาสุ่มต่อฮะย่อยฮะ โอ้โหย่อยก็ยังไม่ได้ทุกคนเกินไปหรือเปล่าจีฮัลโหล เฮ้ย โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย3ชิ้นเลยย่อยเลย โอเคฮะ 2,000 2,000 ยังไม่ได้นะครับผมมา 2,100 ครับ โอ้โห 2,200 ฮะเอ้ย 2,200 ได้เลยทุกคน โอ้โหกว่าจะได้ทุกคนแบบ โคตรเปลือง เปลืองจะจัดเลยนะโอเคเดี๋ยวเราส่งไปห้องแต่งตัวเลยฮะ ไอพวกนี้ก็ย่อยต่อฮะเผื่อได้ของดีมานี่โอเคย่อย อันนี้ไม่ต้องย่อยฮะเดี๋ยวเราส่งไปในห้องแต่งตัวเลยฮะ นี่ฮะแล้วก็เรามารับในส่วนของรางวัลกันนะฮะ นี่ฮะในส่วนของ Vector นะครับผม Free Fire World Series นั่นเอง 2021 นั่นเองนะครับผมโอเคฮะกดใช้ทันทีเลยฮะแล้วก็ในส่วนของ MAG 7 นะครับผมแก้วฮะ Airboard นะครับแล้วก็ตั๋ว diamond 2ใบนั่นเองนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skin ปืนนะครับผมว่ามันจะสวยแล้วก็เท่แค่ไหนนะครับผมไปเลยฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตาของโซนฟรีสไตล์นะครับกับปืน Vector Free Fire World Series 2021 นั่นเองนะครับผมเนี่ยฮะ เรียกได้ว่าแบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยวทุกคนแบบพายข้างหลังโอ้โหมีเอฟเฟกต์สีฟ้านะฮะบวกกับ หมัดน้ำแข็งของเราแบบโอ้โหแบบโคตรเข้าทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าปืนนี้มันจะแรงหรือว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับไปเลยฮะ
Young Ting, you going crazy.
Oh no, no, can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. I thought that I'd die. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind. Escape even if I try to. Little too late to behind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. They've been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim and you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm I feel trapped in my mind.
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว skin ปืนทั้ง2 skin ปืนแล้วก็มี MAG 7 แล้วครับกับในส่วนของ Vector นั่นเองนะฮะ Free Fire World Series 2021 เนาะ ซึ่งสำหรับพี่นะถ้าพูดถึง Vector ก่อน Vector เนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยมันลบในส่วนความแม่นยำเนาะถึงจะบวกระยะมาแต่ว่าเราก็ต้องเข้าไปใกล้จนถึงระยะหวังผลได้นะครับเรียกได้ว่าถึงจะงัดหัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าระยะแบบออกใกล้ให้ใกล้ๆหรือห่างๆหน่อยมันก็จะไม่เห็นผลสักเท่าไหร่พี่ยังมองว่ามันก็ยังไม่ค่อยจะดีนะครับผมเพราะว่ามันโดน nerf ในส่วนของความแม่นยำลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจาก patch ที่แล้วๆมานั่นเองนะครับผม ก็ในส่วนของ MAG 7 นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่า มันบวกในส่วนของระยะเนี่ยถือว่าโอเคฮะเพราะว่า Mag 7เนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพ้ในส่วนของระยะจากซองควงอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราแบบว่า ในระยะที่แบบวัดกับซองควงเนี่ยเราเสียเปรียบหน่อยแต่ว่ามันบวกในส่วนของระยะมามันทำให้ damage ค่อนข้างที่จะแรงขึ้นแล้วก็ยิงไกลขึ้นเป้าก็แบบนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเรียกว่า Mag 7ถือว่าโอเคเลยครับแต่ว่า Vector ก็ยังต้องดูกันต่อไปนะครับว่า GM จะ buff ขึ้นมาหรือเปล่านั่นเองนะฮะซึ่งกิจกรรมในคืนนี้พี่หมดไปทั้งหมด 2,200 เพชรนะครับ 2,200 เพชรทั่วนั่นเองนะครับผมในการได้ 5 โทเค็นมานั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็วันนี้เราก็เสียเพชรไปค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนบ๊ายบายขอทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบายจ้า